สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการข่าวเชิงลึกที่ไม่เคยหลับไหล วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในสมรภูมิที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง สมรภูมิที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความกล้าหาญ การเสียสละ และยุทธวิธีอันซับซ้อน ที่จะทำให้ท่านเข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้ สะเทือนขวัญและสะเทือนใจไปพร้อมกัน กับประเด็นร้อนที่ว่า ปลิดชีพนายพล BHQ เพลงชาติไทยดังสนั่นอานม้า เขมรฐานแตกวิ่งป่าราบ โดรนขนระเบิด VT-4 ถล่มจนแตก นี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่นี่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังถูกจารึกขึ้นณบัดนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยภาพที่ทำให้หัวใจคนไทยทั้งประเทศผ่องโต ภาพแห่งความภาคภูมิใจ และน้ำตาแห่งความปิติยินดี ภาพที่ทหารกล้าของเราสามารถยึดคืนพื้นที่สำคัญกลับมาได้ และปักธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างสง่างาม ณ จุดสูงสุดของช่องอานม้า นี่คือเนิน 677 ครับท่านผู้ชม เนินยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามยึดครองมาโดยตลอด แต่ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของลูกผู้ชายชาติทหารไทย เราได้ทวงคืนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้กลับมาได้สำเร็จ เสียงเพลงชาติไทยดังกึกก้องไปทั่วทั้งบริเวณ ใช่ครับท่านผู้ชม ดังกึกก้องท่ามกลางเสียงปืน เสียงระเบิดที่ยังคงไม่หยุดหย่อน การร้องเพลงชาติในสถานการณ์เช่นนั้น ไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงความรักชาติ แต่มันคือการประกาศชัยชนะ การประกาศศักดิ์ศรีของประเทศชาติ และการยืนยันว่าผืนแผ่นดินไทยนี้ไม่มีวันยอมเสียให้ใครหน้าไหน นี่คือฉากที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด ผมเชื่อว่าใครที่ได้เห็นภาพและได้ยินเสียงเพลงนั้น จะต้องมีน้ำตาคลอเบ้าอย่างแน่นอน การยึดเนิน 677 ในครั้งนี้ มีความสำคัญเทียบเท่ากับการยึดพื้นที่ภูมะเขือที่เราเคยทำได้สำเร็จมาแล้วเมื่อครั้งกระโน้น และเป็นอีกครั้งที่กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่ง ความสามารถ และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักรบไทยทุกนาย ขอสดุดีแด่วีรบุรุษทุกท่านที่พลีชีพและทุ่มเทเพื่อชาติในครั้งนี้ สิ่งที่เราได้มาไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่ แต่มันคือขวัญกำลังใจของคนทั้งชาติ แต่ทว่าสงครามยังไม่จบครับท่านผู้ชม นี่เป็นเพียงการตั้งหลักเพื่อพร้อมรับมือกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงจากฝ่ายกัมพูชาที่ยังคงไม่ลดละ เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะไปดูรายงานสถานการณ์ล่าสุดจากศูนย์ปฏิบัติการของทัพภาคที่ 2 ซึ่งได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงเย็นที่ผ่านมา รายงานระบุว่าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นมา สถานการณ์ตามแนวชายแดนยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง โดยฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธยิงสนับสนุนและยุทโธปกรณ์หลายประเภท โจมตีเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยในหลายจุดสำคัญทำให้เกิดความเสี่ยงต่อกำลังพลและประชาชนในพื้นที่ กองทัพภาคที่ 2 ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และดำเนินการตอบโต้ภายใต้หลักการป้องกันตนเองและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด วันนี้ฝ่ายกัมพูชาได้ยิงปืนใหญ่ BM21 และโดรนพลีชีพโจมตีฝ่ายเราตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่เริ่มใช้บ่อยขึ้นและสร้างความเสียหายได้จริง มาเจาะลึกในแต่ละพื้นที่กันครับ เริ่มที่พื้นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธคอปอและ BM21 พร้อมใช้อากาศยานไร้คนขับโจมตี ซึ่งโดรนเหล่านี้ไม่ใช่แค่โดรนสอดแนม แต่เป็นโดรนที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีโดยเฉพาะ หรือแม้กระทั่งการลำเลียงลูกระเบิดขนาดเล็กมาทิ้งใส่เป้าหมาย ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดนี้ ฝ่ายเราได้ตอบโต้ด้วยโดรนทิ้งระเบิดประสิทธิภาพสูงของเรา และอาวุธยิงสนับสนุนที่แม่นยำเพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของข้าศึก และรักษาสถานการณ์การยึดครองเนิน 677 อย่างมั่นคง
ถัดมาที่พื้นที่พระวิหารห้วยตามาเลียอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเคยตกเป็นข่าวลือเรื่องการยกธงขาวซึ่งถูกยืนยันแล้วว่าเป็นข่าวปลอมข่าว fake news ที่พยายามบิดเบือนข้อมูลสร้างความสับสนการปะทะยังคงดุเดือดฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธคอปและ BM21 อย่างที่ทราบกันดีว่า BM21 เป็นอาวุธร้ายแรงที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงสามารถยิงกระสุนจรวดได้หลายลูกพร้อมกันในเวลาอันรวดเร็วครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางฝ่ายเราปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ใช้หน่วยดำเนินกลยุทธ์และอาวุธยิงสนับสนุนตอบโต้เพื่อลดทอนกำลังและยับยั้งการโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ ในพื้นที่ภูมะเขืออำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีเช่นเดียวกันโดยจัดเต็มทั้งปืนขอปอปืนใหญ่ BM21 โดรนทิ้งระเบิดและโดรนแบบ FPV ที่ควบคุมได้แม่นยำเหมือนการเล่นเกมทำให้การโจมตีจากโดรนมีความร้ายกาจยิ่งขึ้นพวกเขาพยายามยึดพื้นที่คืนแต่ฝ่ายเรายังคงรักษาฐานของเราเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยมความอดทนและความพร้อมของกำลังพลของเราเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรายังคงยึดพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์นี้ไว้ได้ ส่วนที่ช่องจอมช่องระยีช่องกรดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พื้นที่เหล่านี้ฝ่ายเรายึดได้ยาวแต่ฝ่ายกัมพูชายังคงโจมตีด้วยอาวุธขนาดเล็กอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะก่อกวนและทดสอบแนวป้องกันของเราจุดนี้ยังไม่มีรายงานการใช้ BM21 ซึ่งแตกต่างจากพื้นที่อื่นที่ได้รับความรุนแรงมากกว่า พื้นที่ช่องคนาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จุดนี้จะเต็มอาวุธหนักเช่นเดิมทั้งปืนคอปอบ
ปืนใหญ่และ BM21 ฝ่ายเราก็ดำเนินการควบคุมพื้นที่ให้เป็นไปตามแผน รักษาที่หมายสำคัญที่ยึดมาได้ การควบคุมพื้นที่ในลักษณะนี้ต้องใช้ความระมัดระวังและกำลังพลจำนวนมาก เพื่อป้องกันการแทรกซึมและการโจมตีตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และที่ปราสาทตาควาย เนิน 350 อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ จุดนี้ต้องบอกว่าหนักหน่วงอย่างที่สุด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ปราสาทตาควายได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากสะเก็ดระเบิด และแรงกระแทกจากกระสุนปืนใหญ่ เนิน 350 เป็นจุดสูงข่มที่สำคัญยิ่งที่เราต้องยึดให้ได้ก่อน หากเราต้องการควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายอย่างสมบูรณ์ ฝ่ายกัมพูชาก็ไม่ยอมง่ายๆ โจมตีใส่เราด้วยปรส ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง ปืนคอปอ ปืนใหญ่ BM21 และโดรนพลีชีพทุกรูปแบบ มันคือการระดมยิงแบบจัดเต็มที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมเสียพื้นที่นี้ไป ฝ่ายไทยของเราก็ตอบโต้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน ตามที่หมายที่ข้าศึกยิงมา เป็นการแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ไม่มีใครยอมใคร ปิดท้ายที่ปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยปรส ปืนคอปอ และ BM21 จัดเต็มชุดใหญ่เช่นเดียวกับปราสาทตาควาย ต้องบอกว่าพื้นที่ชายแดนสุรินทร์นี้ดุเดือดไม่แพ้ที่อุบลราชธานีเลยทีเดียว ขอให้กำลังพลแนวหน้าทุกนายปลอดภัย และขอให้รอดกลับมาหาครอบครัวที่รออยู่ทุกนาย ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละ ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยของเราไว้ ด้วยความเคารพอย่างสูงจากใจจริง หากใครยังด้อยค่าทหารไทยอยู่ ขอให้ดูคลิปนี้ให้ดี และพิจารณาใหม่ว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปนั้นมันเหมาะสมหรือไม่ ทีนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งของความเสียหายในฝั่งกัมพูชาบ้าง ข่าวกรองจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ภายในกัมพูชา ได้ยืนยันถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ของพวกเขา ซึ่งเป็นการสูญเสียนายพลระดับสูงถึง 4 นาย รายงานข่าวระบุว่าการสูญเสียครั้งนี้สร้างความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างการบังคับบัญชาของกองทัพกัมพูชา
ความสำคัญของนายพลที่เสียชีวิตนั้นสูงส่งเพียงใด สามารถยืนยันได้จากการที่สมเด็จฮุนมานี บุตรชายของสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้เดินทางไปร่วมพิธีศพด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่การเข้าร่วมพิธีศพของบุคคลธรรมดา แต่เป็นการแสดงออกถึงความเคารพและการยอมรับในระดับสูงที่สุดจากผู้นำประเทศ สายข่าวของเราในกัมพูชาสามารถบันทึกภาพสำคัญนี้มาให้เราได้เห็น ฮุนมานีที่เรารู้จักกันในฐานะผู้นำกองกำลังองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน ได้ปรากฏตัวในงานศพที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลและตำแหน่งของนายพลผู้เสียชีวิต ยิ่งไปกว่านั้น รายละเอียดที่น่าตกใจก็คือ นายพลที่ถูกไทยของเราถล่มจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในที่สุดนั้น คือผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลัง BHQ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษและองครักษ์ส่วนตัวของผู้นำกัมพูชา การสูญเสียบุคลากรระดับนี้ย่อมส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อขวัญกำลังใจ และขีดความสามารถในการรบของพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่านายพลซารุมอีกท่านหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บสาหัสและกำลังเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่กรุงพนมเปญ ล่าสุดยังไม่ทราบชะตากรรมที่แน่ชัดว่าท่านยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ การสูญเสียนายพลหลายท่านในการปะทะกับกองทัพไทย สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งและยุทธวิธีที่เหนือกว่าของทหารไทย แต่มันก็ยังเปิดเผยให้เห็นถึงปัญหาภายในกองทัพกัมพูชาเองด้วย ที่มีรายงานว่าการแต่งตั้งนายพลนั้น บางครั้งขึ้นอยู่กับฐานะทางการเงินมากกว่าความสามารถที่แท้จริง ซึ่งหากเป็นจริงตามข่าวกรองนี้ ก็เป็นจุดอ่อนสำคัญที่อาจนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในระยะยาว มาถึงเรื่องที่คนไทยให้ความสนใจและเป็นกังวลไม่แพ้กัน นั่นคือความเสียหายที่เราได้รับบ้าง ในรายงานล่าสุดจากเพจ Army Bulletin Forces ได้แจ้งว่ารถถัง VT4 ซึ่งเป็นรถถังรุ่นใหม่ที่สุดและทันสมัยที่สุดของกองทัพบกไทย ที่ผลิตจากประเทศจีน ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในการปฏิบัติการโจมตีใส่ตำแหน่งของทหารกัมพูชาในแนวหน้า รายละเอียดระบุว่าลำกล้องปืนของรถถังแตกกระจุย ซึ่งเป็นความเสียหายที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง นอกจากนี้ระบบบทเพลงเป้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบการควบคุมการยิงและระบบเตือนภัยเลเซอร์ ก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน เหตุการณ์นี้ส่งผลให้พลประจำรถถังของเราได้รับบาดเจ็บถึง 3 นาย นับเป็นความสูญเสียที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ ความเสียหายนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นผลมาจากการที่รถถังยิงอย่างหนักหน่วงจนลำกล้องปืนเกิดการชำรุดเอง หรือเป็นเพราะถูกโจมตีจากอาวุธของฝ่ายกัมพูชา และหากเป็นการโจมตีจากข้าศึก พวกเขาใช้อาวุธอะไรที่สามารถทำลายรถถัง VT4 ซึ่งเหนือกว่ารถถัง T55 ของกัมพูชาหลายเท่าได้อย่างรุนแรงเช่นนี้
นี่คือคำถามที่เรายังคงต้องรอรายงานสรุปจากกองทัพอย่างเป็นทางการ เพื่อทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริง และหามาตรการป้องกันในอนาคต แม้ว่า VT4 จะเป็นรถถังที่ทันสมัย และมีเกราะป้องกันที่ดีเยี่ยม แต่ในสมรภูมิที่แท้จริง ความเสียหายย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในการรบ ท้ายที่สุดนี้ แม้ว่าสถานการณ์จะยังคงตึงเครียด และมีเหตุการณ์ปะทะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทัพภาคที่ 2 ก็ได้ยืนยันอย่างหนักแน่น จะดำเนินการมาตรการทุกด้านอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน และป้องกันอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน และศักดิ์ศรีของประเทศชาติอย่างถึงที่สุด เราขอเป็น